มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังก้องฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่วโลกา ผลิตบัณฑิตทางพระพุทธศาสนา เปี่ยมด้วยวิชาจารณะเหมาะสมงามดี
มหามกุฏราชวิทยาลัย เทิดคุณธรรมด้วยใจรักสามัคคี บำเพ็ญประโยชน์พุทธศาสตร์เพื่อชาติยอพลีมมรเป็นชื่อย่อสถาบันนี้
นครเมืองพระธรรมะครองใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนให้ใจถึงธรรมนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูป ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับทุกวันพุธรายการศรีธรรมาสู่ประชาชนก็จะมาพบกับบรรดาท่านผู้ชมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานีนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการนี้ ก่อนอื่นใดเราคงจะไม่ลืมกันนะครับว่านครศรีธรรมราชเรานั้นเป็นเมืองแห่งการศึกษาเป็นตักกศิลาแห่งการเรียนรู้นะครับมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งนั่นคือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีมาแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เลยทีเดียว นะครับชื่อพระนามสร้อยพระนามนั้นก็เป็นชื่อของมหาวิทยาลัย แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนกันตั้งแต่ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายณปัจจุบันนี้เปิดโอกาสให้ฆราวาส เราท่านลูกหลานของพวกเราได้มีโอกาสได้ศึกษากันและก็ไม่ใช่เรียนเฉพาะวิชาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับวันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรความคืบหน้าของมหาวิทยาลัยเรามีผู้ร่วมรายการด้วยกันอีกสองท่านนะครับหนึ่งรูปกับอีกหนึ่งท่านครับท่านแรกคือดร.พระครู พิสิทธิ์คณาธรนะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการแห่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมโศกราชกราบนมัสการครับ
ขอเจริญพร
ครับอีกท่านหนึ่งนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เดชชาติ ตรีทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นรักษาการผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมโศกราชครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพบกันวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นความคืบหน้าที่ยิ่งใหญ่จังหวัดนี้นครศรีธรรมราชเรามีงานเปิดบ้านเปิดเมืองหลายงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนครเมืองต้องห้ามห้ามพลาดที่จะมาศึกษาที่นครศรีธรรมราชครับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรานั้นนะครับมีความเป็นมายาวนานและก็ที่นครศรีธรรมราชก็เป็นอันดับต้นๆที่ได้ขยายมาเปิดโอกาสให้คนในท้องถิ่นท้องที่เนี่ยนะครับได้มีโอกาสศึกษาใช่ไหมครับท่านพระครูครับ
ครับ
ครับความเป็นมาสักนิดหนึ่งนะครับเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าของเราเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างและมีอัตลักษณ์อย่างไรมหาวิทยาลัยเราครับ
ขอ โอกาส และก็ถวายความเคารพ ท่านเจ้าคุณพระเทพวินยาภรณ์ เจ้าวาดวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร รองเจ้าคณะภาค 16 17 18 ธรรมยุทธภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัด มหามกุฏราช วิทยาลัยวิทยาเขตศรีธรรมโศกราช ที่ตั้งอยู่ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารของเรา เริ่มเปิดการเรียนการสอนเมื่อพ.ศ. 2535 จนกระทั่งว่า ถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 23 ปี จากวันนั้นถึงวันนี้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นลำดับ แต่ก่อนนี้เรารับเฉพาะพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณร ปัจจุบันนี้ เราขยายโอกาส ให้ทั้งพระทั้งฆราวาส ได้มา ศึกษาและเรียนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมหามกุฏราชวิทยาลัยนี่ ของเรา สร้าง บุคลากรที่มีคุณภาพ ทางด้านการศึกษา และก็ทางด้านผู้บริหารไม่ว่าจะเป็น เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส ส่วนใหญ่ในจังหวัด Nakhonsithammarat นี้ ผ่านการ เรียนมาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ส่วนที่เป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ
ครับ
อบต.
อืม
หรือว่าประชาชนด้วยทั่วไปแม้แต่ น้องไข่นุ้ยคุยข่าวเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ยนะ
ครับ
หรือว่าคุณพรชัยโชติวันนี้ ก็ผ่านการจบจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยรัฐศาสตร์การปกครองเพราะนั้น สรุปได้เลยว่ามหามกุฏราชวิทยาลัยของเรานี่เกิดขึ้นที่วัดพระมหาธาตุ
ครับ
อยู่คู่กับพระบรมธาตุเจดีย์
สื่อของเราหลวงพ่อครับมีหลายท่านด้วยกันนะคุณจิราวงศ์สวัสดิ์สวทก็ไปเรียนกันล่าสุดนี่คุณไพฑูรย์อินทศิลาผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ก็ไปเรียน
ไปเรียน
ครับ
เพราะนั้นสิ่งนี้แหละ ที่ทุกคนนี่อยากจะไปเรียนที่มหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขศรีธรรมโศกราช ที่คู่กับองค์พระบรมธาตุเจดีย์ หลายคนหลายท่านนี่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม มหามกุฏราชวิทยาลัยของเราเนี่ยตอนนี้นี่อยู่ที่วัดป่าห้วยพระ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่วัดพระมหาธาตุแล้ว
ครับ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ยังอยู่ที่วัดพระมหาธาตุแต่ว่าที่เรา ไปอยู่ที่นั้นที่วัดป่าห้วยพระเพราะเราขยายวิเขตไปที่วัดป่าห้วยพระ
ครับ
ก็คือหนึ่ง ที่แรกที่เรายังอยู่ใช้รับสมัครนักศึกษาติดต่อประสานงานก็คือที่วัดพระมหาธาตุ
ครับ
ที่ที่สองก็คือวัดป่าห้วยพระเราใช้ในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน และที่ที่สามที่เรากำลังที่จะดำเนินการขยายมาอีก
ครับ
ก็คือที่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
อืม
หลักกิโล6จากสี่แยกหัวถนนนี่ไปทาง ติดกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนาะ
กำลังสร้างห้างใหญ่อยู่เซ็นทรัลตอนนี้ไปทางนั้น
ไปทางนั้นเลยต่อไปนี้คือเราขยายวิทยาเขตเพราะว่า
ครับ
เราใช้หลายพื้นที่เพราะนักศึกษานี่เพิ่มจำนวนและก็ปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆ
เพิ่มนะครับ
เพิ่มขึ้นมา เนาะ
ครับครับมีการขยายวิชาเอกแล้วรู้สึกกำลังจะขยายไปสู่ระดับ
ขอเจริญพร
ปริญญาเอกคือด็อกเตอร์ด้วยซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเท่านี้
คือปริญญาเอกมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้เราผลิตบัณฑิต รัฐศาสตร์การปกครองในระดับปริญญาโทนี่10 รุ่นมาแล้วในระดับ
ครับ
ป.โทเพราะนั้น ในเมื่อเราสร้างฐานในการศึกษาและเรียนในระดับป.โท
ครับ
จำเป็นอยู่เองเราจะต้องต่อยอดป.โทจากป.โทก็ไปสู่ ปริญญาเอกเพราะฉะนั้น คนที่จบรัฐศาสตร์การปกครองในระดับปริญญาโท มหามกุฏราชวิทยาลัย อาตมาภาพคิดว่าก็คงจะมีเป็นจำนวน มากทีเดียว
ผมจะรอครับ
ใช่
<laughs> ผมจะรอ
เพราะนั้นนี่
ครับ
พอเป็นอย่างนี้ การที่เราผลิตบัณฑิตเรามีฐานอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราเปิดระดับปริญญาเอกนี่ อาตมาภาพคิดว่า นักศึกษาที่หลั่งไหลเข้าไปเรียนเนี่ย ตอนนี้เขากำลังรออยู่ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยคิดว่าเราคงจะรับนักศึกษาเนี่ย ได้มากทีเดียวส่วนรายละเอียดอย่างไรนั้น
ครับ
ก็ต้องคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เดชชาติศรีทรัพย์
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เดชชาติตรีทรัพย์นะครับวันนี้ท่านมาพบกับพวกเราที่จะได้เห็นภาพของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับชัดขึ้นแล้วก็ตระหนักขึ้นนะครับว่าเราเป็นตกศิลาการมีมหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้นได้เปิดโอกาสกว้างจริงๆครับเท่าที่ดร.พระครูเรียนให้เราทราบนั้นวันนี้เรามีตำรวจทหารแม้แต่สมาชิกสภาเทศบาลสมาชิกอบจ.ก็ไปเรียนกันอยู่แล้วตรีถึงโทระดับปริญญาเอกก็มีอยู่นะครับเรียนถึงด็อกเตอร์เนี่ยแต่ตอนนี้สำหรับด็อกเตอร์นั้นไปที่ศาลายานะครับเป็นศูนย์ใหญ่ของมหาวิทยาลัยและในท้องถิ่นคือในจังหวัดนั้นก็คาดว่าจะเปิดนะครับซึ่งตอนนี้เรามีคณาจารย์ของเราเนี่ยนะครับกำลังที่จะสำเร็จระดับศาสตราจารย์กันมาหลายท่านด้วยกัน
ขอเจริญพร
ดร.เดชาติครับทราบว่าตอนนี้กำลังที่จะรับสมัครนักศึกษาปีใหม่ปีการศึกษาใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพวินยาภรณ์ รองเจ้าคณะภาค 16 17 18 ฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าวาดวัดพระมหาธาตุ ที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชนะครับ ครับนะ วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชนะครับเราตั้งมา 23 ปี
ครับ
เราผลิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรี ไปแล้ว นะครับ 23 รุ่น แล้วก็ผลิตนักศึกษา ปริญญาโทไปแล้ว จำนวน 10 รุ่นนะครับในระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ย เราเปิดตั้งแต่ปี 2547 นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับนะ ในปีการศึกษา 2558 นะครับ ในระดับปริญญาตรีนี้เราเปิด 3 สาขาวิชา ก็คือ คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง นะครับ แล้วก็ศาสนาและปรัชญาคณะศาสนาและปรัชญาเราเปิดคณะ พุทธศาสตร์ และก็คณะศึกษาศาสตร์เราเปิดสาขาวิชา สังคม วัฒนธรรมและประเพณีนะครับนะ ในส่วนระดับ บัณฑิตศึกษา นะครับเราเปิด 4 สาขาวิชา นะครับ สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง สาขาวิชาสังคมวิทยา สาขาวิชาการบริหารการศึกษา และสาขาวิชาพุทธศาสตร์ศึกษานะครับนะ ในส่วนระดับปริญญาเอกนั้นเราเปิดที่ ส่วนกลางก็คือมหาวิทยาลัยอยู่ที่ศาลายา
ครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับเปิดปริญญาเอกในสาขาศาสนาและปรัชญา และพุทธศาสตร์ศึกษา
ครับ
นะครับนะ และ สาขาการบริหารการศึกษานะครับเปิดที่ส่วนกลางและเปิดที่
ครับ
วิทยาเขตอีสานนะครับนะ
ครับ
ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชบัณฑิตนะครับเป็นอธิการบดี
ครับ
นะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เรามีทั้งหมด7วิทยาเขตทั่วประเทศ
ครับ
และก็3วิทยาลัย
ครับ
นะครับปีนี้เรามีอายุ122 ปี
อืม
ถือว่ายาวนานที่สุด
ครับ
นะครับนะตั้งแต่ ตั้งมาตั้งแต่ 2436 นะครับจนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะครับนะแล้วก็ได้มีการพัฒนาการต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนภาคใต้เนี่ย มีวิทยาเขตแห่งเดียว
ครับ
ก็คือวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช
ครับแต่มีเรียนกันหลายจังหวัด
ครับ
เห็นสงขลาสุราษฎร์ธานีก็มาเรียนด้วย
นั่นเป็นศูนย์การศึกษานะครับเราขยายไปครับไปที่สงขลานะครับ
ครับ
เราขยายไปที่วัดมัชฌิมาวาสเมื่อก่อนหรือเราเรียกว่าวัดกลาง
ครับ อืม
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้มีคุณโยมคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะใจดีมากนะคือ ดร.รัตน์นะครับได้บริจาคที่นะครับที่ทางไปหาดใหญ่ที่ทางน้ำกระจายตรงนั้น
อืม ครับ
จำนวน10กว่าไร่ประมาณ20กว่าล้านบาทนะครับให้
ครับ
กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช
ครับ
ศูนย์การศึกษาสงขลานะครับตอนนี้มีท่าน
อืม
หัวหน้าศูนย์ก็คือท่านพระมหาวิชาญกันตสีโลเป็นหัวหน้าศูนย์
ครับ ตอนนี้ทุกศูนย์ก็ขึ้นอยู่กับวิทยาเขตศรีธรรมโศกราชกับ Nakhonsithammarat เนี่ยนะฮะ
วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราชครับนะ Nakhonsithammarat ครับนะในส่วนของ
ครับโอ้น่า ครับ
ศูนย์การศึกษาสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับตั้งอยู่ที่วัดธรรมบูชา
ครับ
นะครับซึ่งมีอาคารเรียนทั้งหมด3อาคารนะครับนะซึ่ง
ครับ
location ที่จังหวัดสุราษฎร์ก็สะดวกนะครับเพราะอยู่กลางเมือง
สามศูนย์เหล่านี้นักศึกษามีโอกาสพบกันไหมครับ
นักศึกษาทั้ง3ศูนย์เนี่ยก็มี เราจะมีการปฐมนิเทศเราจะมาเจอกัน
อืมครับ
นะครับ และปัจฉิมนิเทศเราก็มาเจอกันที่
ครับ
Nakhonsithammarat โดยเฉพาะนะวัดพระมหาธาตุศาลาร้อยปีพระเดชพระคุณได้ปรับปรุงอาคารอย่างดีนะครับชั้นล่างและชั้นบนตอนนี้ติดแอร์อย่างดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับและก็ปรับภูมิทัศน์ของวัดพระมหาธาตุร่วมกับจังหวัด Nakhonsithammarat เป็นอย่างดีครับผม
ครับปีนี้การศึกษานี้เราจะเริ่มสมัครนักศึกษาใหม่ช่วงไหนครับ
ก็เริ่มตั้งแต่มกราไปจนถึง วันที่ 31 มีนาคม
ตอนนี้สมัครแล้ว
นะครับ สมัครแล้วครับนะสมัคร
อ๋อครับ ไปรับใบสมัครได้ที่ไหนครับ
ไปสมัครที่วัดพระมหาธาตุนะครับเรามีสำนักงานนะครับนะสำนักงานอยู่ที่วัดพระมหาธาตุอยู่ที่หลังกุฏิท่านพระเดชพระคุณอาคารสำนักงานเก่า
อืม ครับ
ในสมัยก่อนนั่นแหละอาคารเรียนตรงนั้นครับนะเปิดรับสมัครตรงนั้น
ครับ ครับ
และอีกที่หนึ่งก็ที่ วัดป่าห้วยพระนะครับตำบลนาพลุอำเภอพระพรหมจังหวัด
ครับ
Nakhonsithammarat เราขยายจากวัดพระมหาธาตุเมื่อปี 2554 วันที่ 6 มิถุนายนนะครับนะเพราะว่าวัดพระมหาธาตุเนี่ย นะโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
จะมีประชาชนพุทธศาสนิกชนเนี่ยมากราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์
ครับ รถเยอะ <laughs> ครับ
เยอะรถเยอะคราวนี้พระเดชพระคุณก็บอกว่าเอาขยายนะไม่ใช่ย้าย
ครับ
ขยายไปที่วัดป่าห้วยพระ
ครับ
นะครับ ซึ่งเรามีอาคารเรียน3ชั้น
ครับ
และมีอาคารสำนักงานรองอธิการบดีนะครับนะ
อืม
ช่างในสมัยนั้นก็จตุคามกำลังดังๆนะครับนะก็ท่านพระครูธรรมจักรเจติยาภิบาล
ครับ เราจะมีกำหนดเวลาหมดเขตในการรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 31 มีนาคม 2557 นะครับรอบแรกครับจะหมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ๋อรอบแรกครับครับ
นะเพราะ กระทรวงเราขึ้นกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
เราขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการ
เราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ
นะครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีหนังสือมาที่อธิการบดีว่าขอความร่วมมือว่า ขอให้มหามกุฏเนี่ยเปิดให้พร้อมกับประชาคมอาเซียนนะครับเราเปิดเดือนสิงหา
อืมครับ ครับ
นะครับรอบแรกเนี่ยทั้ง4สาขาถ้าสาขาไหนเต็มก่อน ในรอบ2เราก็ไม่เปิดแล้วนะครับนะแต่เราจะไป
ครับ อืม
เริ่มเรียนปฐมนิเทศเริ่มเรียน
ครับ
วันที่1สิงหาคม
ครับ
นะครับเทอมแรกนะครับ
ฉะนั้นอย่าลืมนะครับรีบกันสักนิดหนึ่งนะครับ31
ครับผม
มีนาคมเป็นการสมัครรอบแรกถ้าหากว่าเต็มแล้วก็เต็มเลยจะไม่มีรอบ2ฉะนั้นอย่าชะล่าใจกันอยู่นะครับก็ต้องไปนะฮะไปสมัครกันนะครับโดยหลักสูตรที่เปิดสมัครตอนนี้ก็มีตั้งแต่ระดับปริญญาตรี
ครับ ใช่ครับผม ครับ ระดับปริญญาตรีและก็ระดับปริญญาโทครับ
2 ระดับเลย
ครับ2ระดับ
ครับ
นะตามที่แจ้งไปให้ท่านผู้ ชมได้ทราบแล้วครับผม
ครับก็มาถึงเรื่องของการขยับขยายอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับผม
คือจุดแรกเนี่ยที่วัดพระมหาธาตุเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของสำนักงานใหญ่ของวิทยาเขตหลังจากนั้นขยายไม่ใช่ย้ายนะขยายไปที่ป่าห้วยพระด้วยข้อจำกัดของที่จอดรถเป็นปัญหาสำคัญนะครับและที่ที่3ก็จะมีการเตรียมสถานที่คือใกล้ชิดติดกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้สำหรับจุดนี้จะมีการทอดพระป่าสามัคคีเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านที่ชมรายการนี้ใกล้และไกลได้ร่วมบุญเพราะการให้ ปัจจัยหรือทุนทรัพย์ในการสร้างที่เรียนเพื่ออนุเคราะห์แก่พระสงฆ์และก็ลูกหลานที่เรียนศึกษา ทั้งทางธรรมและทางโลกบูรณาการกันเนี่ยนะครับก็จะมีมหาวิทยาลัยไม่มากนะครับ1มหามกุฏราชวิทยาลัย2มหาจุฬาเอามหามกุฏราชวิทยาลัยที่เตรียมอุดมจะมีการทอดพระป่าในวันที่28นี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้
ครับ ครับ
เราจะมีการทอดผ้าป่า เพื่อที่จะสร้างอาคารเรียน
หลังใหม่
ที่ หลังใหม่ที่เราซื้อที่ไว้แล้ว 15 ไร่
ครับ
แล้วก็เราถมที่เรียบร้อย ทีนี้พอเราถมที่เสร็จแล้ว เราก็ต้องหางบประมาณ
ครับ
ในการที่จะจัดสร้างอาคาร เพราะว่างบประมาณเราก็มีอยู่บ้างแล้วแต่ว่าไม่เพียงพอที่จะสร้างให้ได้ตามที่แบบแปลนที่เราได้วางไว้
ครับ ครับ
เพราะนั้น อาตมาภาพ อยากจะมองว่าการพัฒนา ประเทศเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการพัฒนาคน
ครับ
เพราะฉะนั้น การพัฒนาคนในตัวบุคคลคนหนึ่งนี่มันต้องพัฒนาพร้อมทั้งกาย ทั้งวาจาและก็ทั้งใจ เพราะฉะนั้น การพัฒนาชาติต้องพัฒนาคน การพัฒนาตนต้องพัฒนาจิต พัฒนาอะไรก็ผิดถ้าจิตไม่พัฒนา
ครับ
มหามกุฏราชวิทยาลัยเวชเขศรีธรรมโศกราช เราเล็งเห็นถึงความสำคัญอันนี้ เราเรียนวิชาการทางโลก ไม่ว่าจะเป็น สังคมวิทยา รัฐศาสตร์การปกครอง บริหารการศึกษา แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่ เราไม่ทอดทิ้งก็คือเรื่องของ การเสริมหลักสูตรให้กับนักศึกษา ในการพัฒนาทางด้านจิตใจด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิชาในพระไตรปิฎก เราก็ให้นักศึกษานี้ได้ศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกและนอกจากนั้นก็มีการปฏิบัติพระกรรมฐานด้วย
ครับ ครับ
และก็ในหลักสูตรหนึ่งๆเราบังคับว่าต้องเรียนวิชาพระพุทธศาสนาใน30 หน่วยกิต
ครับ
เพราะนั้น การขยายมหาวิทยาลัยเนี่ย มาอยู่ติดริมถนนใหญ่ถนนสายเอเชีย
ครับ
ถือว่า เป็นแหล่งภูมิประเทศ ที่เหมาะสมเขาเรียกว่าภูมิประเทศที่เหมาะสม และก็ผู้ที่จะไปศึกษาเล่าเรียนตรงนั้น ที่หน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาตอนนี้เรากำลังถมที่และก็กำลังจะสร้างอาคารเพราะนั้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้
ครับ
จุดประสงค์หลักก็คือว่าเราต้องสร้างอาคารเพื่อกันแดดกันฝน
ครับ
และก็เป็นสถานที่ทำงานเป็นห้องเรียนเป็นห้องประชุม เพราะนั้น เราเคยทำบุญทอดผ้าป่า มาเป็นจำนวนมากแล้วตามวัดวาอารามต่างๆแต่ครั้งนี้เป็นการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา
หลายวัด ครับ ครับ
เป็นการพัฒนาคนให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสมบูรณ์พร้อม
ครับ
ทั้งด้านวิชาการทางโลกและทางธรรม ตามหลัก พุทธภาษิตของมหาวิทยาลัยเลยว่าวิชาจรณสัมปันโน โซเซโทเดวมนุษย์เซสุ ทุกคนนี่จะต้อง มีความรู้พร้อม ทั้งด้านวิชาการทางโลกและทางธรรมก็คือมีวิชาจรณะก็คือวิชาที่ความรู้โดยทั่วไป และก็จรณะก็คือความประพฤติ เพราะฉะนั้น นักศึกษาที่ผ่านมหามกุฏราชวิทยาลัย เราจะพัฒนาคนคนหนึ่งนี่ ทั้งด้านร่างกาย และก็ทั้งด้านจิตวิญญาณ ให้ถึงพร้อม โดยใช้หลักธรรม ของพระพุทธศาสนามาบูรณาการเขาเรียกหลักของไตรสิกขา เรื่องของศีลสมาธิปัญญาเพราะนั้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ ขอเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ฟังรายการนี้อยู่ เรา มาทอดผ้าป่าสร้างมหาวิทยาลัยกัน
ครับ
ซึ่งเป็นมหาลัยในจังหวัด Nakhonsithammarat ให้ลูกหลานของคน Nakhonsithammarat นี่ได้ศึกษาและเรียนกัน
ครับ
และเป็นมหาลัยที่มีต้นทุนนี่ ในการผลิตบัณฑิต ที่ต่ำที่ถูกกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆแต่ว่าคุณภาพนี้
อืม
ไม่แพ้มหาลัยอื่นๆในจังหวัด Nakhonsithammarat แห่งนี้
ครับกราบพระคุณนะครับพระคุณเจ้าด้วยนะครับเราจะมีรัฐศาสตร์เชิงพุทธนักสังคมวิทยานักบริหารการศึกษาเชิงพุทธเข้าไปอยู่ในทุกถิ่นทุกที่การปฏิรูปสังคมคือการพัฒนาคนการพัฒนาคนจะต้องสมบูรณ์ด้วยวิชานะครับแล้วก็จรณะก็คือความประพฤติด้วยนะครับเวลาเราเหลือน้อยนิดแล้วนะครับอยากที่จะให้รองศาสตราจารย์ดร.เดชาตินะครับได้สรุปไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับนะ ก็ขอเชิญ ศิษย์เก่ารุ่นแรกระดับปริญญาตรีตั้งแต่ 2523 และก็ ศิษย์ รุ่นแรกของบัณฑิตศึกษาก็คือ 2547 นะทุกรุ่นนะครับได้ร่วมกันทอดพระป่านะครับที่ศาลาร้อยปี ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวินยาภรณ์นะครับเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์และก็ประธานอุปถัมภ์และก็มีท่านประกอบมนจิตนะครับนะท่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับนะท่านก็รับ
ครับ
เป็นประธานนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับและก็ประชาชนทุกท่านในจังหวัด Nakhonsithammarat หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงหลายคนยังเข้าใจว่ามหาวิทยาลัยมหามงกุฎมหาวิทยาลัยมหาจุฬา เรียนเฉพาะพระเท่านั้นหรือที่จริงไม่ใช่ครับนะตอนนี้พระก็มีจำนวนน้อยครับแต่ที่ไปเรียนส่วนมากแล้ว
ครับ
เป็นฆราวาสนะครับมากชายหญิงที่ไปเรียนนะครับทั้งระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทครับผมครับผม
ครับ ครับพระครูฝากอะไรนิดนึงครับผม
ครับ
ครับ
ขอฝากว่ามหามกุฏราชวิทยาลัย วิเขตสิทธรรมสุกรัฐของเราตอนนี้ มีพระภิกษุนี่เรียนประมาณ 20% ฆราวาสนี่ประมาณ 80% เพราะนั้น
ครับ
ทั้งพระภิกษุและฆราวาสเราก็เปิดโอกาสให้เรียน ให้ท่านนี่ถ้าเป็นพระให้ท่านมีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะโลกในปัจจุบันนี้พัฒนาไปมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ก้าวทันโลกและ ฆราวาสญาติโยมก็ต้องก้าวทันธรรม
ครับกราบขอบพระคุณมากครับ
เพราะนั้นทั้งทางโลกและทางธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับบุคคลคนหนึ่งเพราะนั้นการสร้างคน ให้มีความเจริญก้าวหน้าและรุ่งเรืองในชีวิตของคนคนหนึ่งเขาสามารถที่จะ ทำคุณประโยชน์และคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติ ให้แก่พระศาสนา และก็ดำรงมั่นรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะนั้นวันที่ 28 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2558 นี้ เรามาทำความดีกันสร้างบุญนั้นยิ่งใหญ่ คือการสร้างมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเวขีศรีธรรมสุขราชโดยการทำบุญทอดผ้าป่า ดังภาษิตที่ว่าสุโคปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ขอเจริญพร
กราบขอบพระคุณนะครับดร.พระครูพิสิทธิ์คณาธรผู้อำนวยการศูนย์วิชาการนะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.เดชาติปรีทรัพย์นะครับรักษาการผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านเจ้าคุณพระเทพวิทยาภรณ์นะครับรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตนะครับแล้วก็ ทุกๆท่านที่ชมรายการนี้นะครับโดยเฉพาะผู้อำนวยการสถานีนะครับรายการศรีธรรมาสู่ประชาชนของเราในวันพุธนี้เวลาหมดแล้วนะครับติดตามชมได้ใหม่ในวันพุธต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เจริญพร
มหามกุฏราชวิทยาลัย มุ่งพัฒนากายใจด้วยไตรสิกขา ใช้หลักคือศีลสมาธิพร้อมทั้งปัญญา สร้างบุคคลสร้างสังคมร่วมพัฒนา นี้คือปรัชญาการศึกษาของเราทุกคน
มหามกุฏราชวิทยาลัย สถาบันของไทยเน้นพุทธศาสนา